มาริโอ้เปิดใจคุยเรื่องแต่งงานกับจันจิแล้ว แม้ว่าจะไม่ได้มีโมเมนต์หวานๆออกมาบ่อยๆเหมือนคู่รักคนอื่นๆ แต่ขอบอกเลยค่ะว่ารักกันมากๆสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มมาริโอ้ เมาเร่อกับแฟนสาวจันจิ จันจิรา คู่นี้บอกเลยค่ะว่าคบกันมากว่า 8 ปีแล้ว แต่ว่าแทบจะไม่ค่อยได้เห็นภาพคู่ออกมาเลยนานๆทีจะเห็น แต่ก็ยังรักและเข้าใจกันเป็นอย่างดี ล่าสุดมาริโอมาร่วมงานเปิดตัวลัมเบรต้ารถสกูตเตอร์สุดหรูแบรนด์อิตาลี พอเสร็จงานแล้วก็ให้สัมภาษณ์สื่อถึงความรักพร้อมทั้งเปิดใจเรื่องที่ก่อนหน้านี้ไปเที่ยวห้างกับจันจิ แล้วโดนแอบถ่าย ก่อนหน้านี้ไปเดินห้างแล้วโดนแอบถ่าย ไปเดินเล่นเฉยๆครับ แฟนคลับเขาก็ถ่ายมาเฉยๆ ก็ไปเดินเล่นปกติครับ ตอนนั้นไม่รู้ตัวว่าโดนถ่ายครับ ก็ไปเดินเล่นปกติเหมือนคนทั่วไป ก็ไปเดินเล่นกันบ่อยครับ ถูกแอบถ่ายแบบนี้ส่วนตัวโอเคไหม เวลาไปไหนแล้วโดนถ่ายรูปผมโอเคครับ เขาก็ไม่ได้มาถ่ายระยะประชิดเหมือนซูมมาก็ถ่ายได้ครับ ผมมองว่าเราไม่ได้ปิดแต่ถ้ากินข้าวผมก็จะขอเขาว่าขอกินก่อน แต่ถ้าไม่ได้ทำอะไรก็ไม่มีปัญหามาได้เลยยินดีเสมอ คบกับจันจิ 8 ปีแล้วมีมองไว้ถึงเรื่องอนาคตแต่งงานไหมก็มองนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ในช่วงที่ต่างคนต่างทำงานก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องในอนาคตขนาดนั้นทุกวันนี้ก็อยากทำให้มันดีก่อน น้องเขาก็ยังทำงานหาเงินอยู่ ก็ค่อยๆไปครับ ไม่รีบคงต้องอาจจะโตกว่านี้ มีระยะเวลาในใจไหมก็น่าจะเป็นหลักปีไม่น่าจะหลักเดือน โอ้ยังไม่ได้วางไว้หรอกครับว่ากี่ปี แต่ทุกวันนี้ก็แฮปปี้ดีเขาเองก็งานเยอะมากเหมือนกัน ผู้ใหญ่มีถามถึงเรื่องแต่งงานบ้างไหม ผู้ใหญ่สองฝ่ายก็ไม่ได้กดดันครับ เพื่อนๆก็ไม่ได้กดดัน คือเราโตแล้วด้วยครับ ต่างคนต่างก็มีหน้าที่ก็เลยไม่ได้ต้องไปซีเรียสเรื่องนี้เท่าไหร่ มันเป็นเรื่องของอนาคตครับ แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธไม่ได้ปิดกั้น แต่มันเป็นเรื่องของอนาคต ทุกวันนี้เราก็แฮปปี้มากๆที่คบกัน เคยคุยกันเรื่องนี้ใช่ไหม ก็เคยคุยกันครับ ก็ไม่ได้เร่งรีบอะไร แฟนคลับเตรียมเฮกันได้เลยค่ะ เพราะว่ามาริโอกับจันจินั้นมีคุยๆเรื่องแต่งงานกันบ้างแล้ว ส่วนเรื่องที่โดนแอบถ่ายนั้นมาริโอเองก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ